เหมือนจะเป็น
อะไร
นี่เราควรมาเอ้ยแสดงว่าเราเลี้ยงมันได้
ลองถือดิ คุณลองถือดิผม คุณทำไมคุณถืออะไรเนี่ย
ผมถือพญานาคอยู่ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคน
เอาโดโดมา โดโด โดโด จะตัวเลี้ยงนะให้ได้ต้องฟาร์มนะตอนนั้นจะตื่นใช่ไหมเออ
คุณระวังซอมบี้ใต้น้ำตามตูดคุณแล้วมันก็ลังตีหันตูดระวังนะอย่าจิบอย่าจิบนะ
อืมโดโด
โอ้ยมันอะไรอะคะท่านผู้ชม
อืม
โอ้ my god ทุกคนมันไป
อืมโอ้โหมันไม่เชื่อ
โอ้ไม่คุณมันข้ามบ้าอะไรเนี่ย
เมื่อผมเจอไดโนเสาร์บักอะ ไดโนเสาร์ชักกระตุกชักกระตุกอะ
โอ้ ทุกคนดู
ผมเจอมาเราควรเลี้ยงมามันดีไหม
เดี๋ยวเรากลับบ้านไหมอุ้ยเด็ก
ผมเจอมั่งดูเดือนอะไปเอาไปไปเอา
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหกัดโคตรเจ็บอะ
พุดมาหา เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่มันบ้าอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้โห นอนมือเดือนกัดแรงเกินไปเปล่า
ผมไม่ได้ออกอ่ะ
คุณไม่แบบมันโคตรจะใหญ่เลย
ผู้ช่วยเด้งทุกคลิปเลยแบบเลยสองเนี่ย
โอ้โหมันเหล็กนะ
โอ้ย
โอ้ใช่คนเด้งไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันแรงจังอ่ะนี่เสาเป็นพันอะไรเนี่ย มันแรงแรง ว่าคนจะทดสอบกับไดโนเสาร์ตัวเองแล้วแหละ
ผู้ช่วยนอนแล้วนะโอเค
เอาลาก่อนนะ
ในช่องนี้ เอาล่ะถ้าทุกคนอยากให้ผู้ช่วยมีตัวสัตว์ที่มันโคตรเท่เลยทุกคนต้องให้ผมทุกคนต้องกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ
คุณจะพูดดังๆได้ไหมผมไม่ได้ยินเลย
ผมเหรอ ผมไม่ได้ยินยังไงเนี่ยอยู่ประมาณ 2.5 ล้านเมตรเอง
เฮ้ยเสาโอ้โหบินบินบินเสาบินเสาบินผมเจอเสาบิน โคตรเก่งอ่ะโอ้ย โอ้โหโห
เอาล่ะท่านผู้ชมทุกคนเห็นหน้าปกแบบนี้ไหมเจ้าครับผมเด้งออก
ผมเจอไดโนเสาร์บินได้ด้วย คุณมาดูดิ
นะครับท่านผู้ชมผมเด้งออกนะครับ
ไดโนเสาร์มันคืออะไรอ่ะ ขอถามหน่อย มันเป็นไดโนเสาร์พันธุ์อะไรอ่ะตีแล้วมันไม่เป็นไรเลย ฮะ เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมงงกับตัวเองพูดเรื่องงงเองหมายความว่ายังไง
ผมไม่รู้ว่า อะไรคุณ เอาล่ะ Captain ไม่เคยมีประโยชน์เขาอ่ะคนนี้
ผมตายอ่ะผมเศร้าอ่ะ
เอาล่ะผมมาแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่า
ชุดเกราะพังหมดเกลี้ยงแล้วอ่ะ ผมชุดเกราะ
คุณเก็บลาวาไปหน่อยได้ไหมอ่ะเก็บลาวาไปไหมเผื่อมีประโยชน์ในการใช้
ได้ผมเจอตัวนั้นอ่ะโอ้โหอย่างชอบเลย
มันโคตรสวยถ้าเรากลับมาได้ต้องรีบเก็บไว้ก่อนที่มันจะเหล็กหรือเด้งออก
เนี่ยคืนมาดูสังคมในเสาบ้างอ่ะศึกษาบ้างเลยว่า
ผมไม่อยากให้สัตว์ทุกตัวมาตายกับลาวานะคะท่านผู้ชมเป็นคนรีบู
ในเสาเนี่ยมันทำอะไรบ้างอ่ะ นี่ เรามาทำทฤษฎีไดโนเสาร์ดีไหม
ไม่เอาแล้ว
เอาล่ะผมทำเองก็ได้เอาล่ะตอนนี้ผมกำลังเจอไดโนเสาร์กำลัง
โอ๊ย โอ๊ยร้อน โอ๊ย
สับขารัวเพื่อว่ายน้ำ
อะไรเนี่ย
ไดโนเสาร์ในยุคนี้เขาสับขารัวเนี่ย โอ้โหอย่างแรงก็
โอ้ขอบคุณมากแล้วครับ
ไดโนเสาร์สมัยแต่ต้านแรงน้ำได้ดีนะครับโอ้โห
โอ้โห โคตร โอ้โหเขารักผมจริงๆเลยครับท่านผู้ชมดูสิครับผมเป็นลาวาแล้วผมมาอยู่ในบล็อกแค่บล็อกอันเดียวอ่ะมันมีน้ำอยู่
หมายความว่าอย่างไง
คือแบบโคตรโชคดีอ่ะผมจะอธิบายนะ ก็คือว่า ผมอะโดนลาวาเผาใช่ไหมแล้วมันมีน้ำอยู่อ่ะบล็อกอยู่บล็อกแค่บล็อกเดียวเองแล้วผมเข้าไป
อ๋อโอเคเอาล่ะผมได้เวลาลงฐานละเอาล่ะตอนนี้ผมได้รู้แล้วว่าเวลาสระว่ายน้ำมันว่า
จะเก็บลาวาก่อนเก็บไม่ทันอ่ะ
คุณเก็บยังไงเขาทำเนี่ย
เก็บไม่ได้โอเคคุณกลับบ้านมาเถอะมันมืดแล้ว
ช่างมัน ชีวิต
กลับบ้านมา เราจีนอนเรานี่ออกกำลังกาย
ผมไม่เอาผมไม่อยากนอน
ไม่เอาเดี๋ยวเราไปกันอีกเดี๋ยวเรากลับเดี๋ยว้เราผมยังไม่พร้อมเลยนี่ก็กิลลี่
โอ ย
ได้ไม่กลับมาใช่ไหมในสองพวกแกได้กลายเป็นบาร์บีคิวแน่จะนับ1
ไม่เอานะ
ถึง 3นับ1 ถึง 3นะ
โอ้โห
1
ไม่นะ
2
ผมยังไม่ตายเลยเดี๋ยวก่อนหาวิธีตาย
3 ฆ่าแน่เตรียมมีดแล้วเดี๋ยวไปเลามีดก่อน เดี๋ยวเรามีดก่อนเดี๋ยวเรามีดก่อน
โอ้โหเรายังไงไม่มีเอาเลย
เดี๋ยว เรามีดอยู่เนี่ยเรามีดเรามีดเดี๋ยวเรา
ไม่จะเอาเองนะครับเนี่ย
มีดเรามีดเรามีดเรามีด
แล้วเนี่ยผมเจอตัวมาอีกแล้วอ่ะโอ้โหเต็มเลยคุณไม่มาคุณพลาดโอกาส
เอาละท่านผู้ชม
เฮ้ย ผมเจอไททัน ดึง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  อยากเลี้ยงอ่ะแต่เลี้ยงไม่ได้
เรื่องของเขาครับท่านผู้ชม
ดูปากมันสิโอ้ my god ชื่ออะไรวะเนี่ย
คนไป
กินฉันเลย
เขาเป็นบ้า
ผมมันอาคีโค้ดเลย
เป็นบ้า
นอน
ก็นอนสิ
ก็นอนสิก็บอกเขาไม่นอนเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตตัวเองชีวิตเลยเนี่ยชีวิตมันมีค่านะครับ
นอน ครับ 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 ครับครับครับ โอเคนอนยัง มาดูในห้องผมก่อนแป๊บนึง
โอ้โห
ตอนเช้าเลยตอนเช้าปะนอนดีกว่าเดี๋ยวตอนเช้ารีบมาดูเลยนะ
ประตูก็ไม่ปิด ซอมบี้กับกินหัวผมแล้ว
<laughs> ผมเห็นอยู่ท็อบบี้
แล้วมันก็เนาะ
ผมเห็นอยู่
ไปไกลๆไปซอมบี้โอ้ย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 
ความมืด พอโอ้ยไม่ได้
ผมนอนไม่ได้สับมือยิบเลยเนี่ย
เอามาเร็ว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 โอ้ถ้า
อีกคนนึงก็แรงกดดันเยอะนะอีกคนอีซอมบี้ตัวนี้ก็มาอยู่เลย
ตอนเช้านี่รีบมาเลยนะ ตอนเช้า
ไม่เนี่ยมันคือมันน่าภูมิใจเลย คือแบบห้องยังไง
ผม ไม้ไผ่โคตรเยอะเลยมาดูเร็วมาดู มาเร็ว
ดูบ้านสิแล้วดูแบบเอารูปภาพมาแล้วก็คือแบบมองไม่เห็นบ้างว่าอะไรเนี่ย
ประตูลับไง
โอ้โห
ใครก็จำได้อ่ะไอ้กากแกแหละ
บ้านผมกลายเป็นบ้านวัชพืชแล้วผมจะสร้างเป็นแนวยุคหินน่ะคุณกลายเป็นบ้านวัชพืชไปแล้ว
แล้วมันสวยไหมล่ะ
มันเหมือน บ้านอะไรอ่ะ
มันสวยไหมล่ะเดี๋ยวคนเรามีดเลยเดี๋ยวในเสา
เอ้ยเย็นๆเดี๋ยวเรามีดี
ทุกคนครับ เรามีดก่อนเรามีดก่อน
โอ้โหดูสิแสบฟันเลยอ่ะ
มันกระดาษแบบนี้
โอ้แสบฟันแทนเลย
เราวิดเราวิด
โอ้โห อะไรเนี่ยไม่รู้ไปแล้วผมเจอไดโนเสาร์หลายตัวเลย
แรก
คุณควรมาแล้วแหละ
แรก
อันเนี่ย
แรก
โอ้โหดู
ดูนะเสียงเราเสียงเรา
โอ้ยมันเสียงถือมือ
ตอนนี้เสียงเรา
ผมว่าผมต้องควร
เราบนท้องฟ้า
ผมเบื่อ biome นี่แหละผมจะไป biome แล้ว เราควรไป biome อื่นได้แล้วแหละ
โอ้แป๊บนึงนะผม
เพราะเนี่ยผมเจอ biome ใหม่แล้ว biome อ่ะ
ใจกับบ้านผมก่อน
โอมโอมเลย
ใจกับบ้านผมก่อน โอ้โหโอ้โหไม่ภูมิใจเลยดูดิผมทำมาตั้งประมาณหลายคลิปมาเนี่ย
โอ้โห
เขียนเลย
ภูมิใจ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 พอผมสร้างบ้านเอ้ยเฮ้ยเนี่ยเสาตัวอีกแล้วโอ้โหคุณพลาดโอกาสใหญ่แล้ว
เขียนเลย โอ้จะเขียนนะครับ บ้านของผมอ่ะ เดี๋ยววันนั้นนะครับ
เออผมเจอไอตัววงกลมอีกแล้วอ่ะ
โอเคครับ
โอ้โหดูดิผมเจอในเสาพันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะ ตอนนี้คือแบบผมเหมือนนักทัวร์ทัวร์หมดทุกอย่างอ่ะเห็นเลยทัวร์หมดเลยดูตัวนี้ดิลิ้นมันอย่างยาวอ่ะมันเหมือนแมงกินมดเลยอะดูหนามันสิ
ให้เขียนไปว่า
น้ำสองแฉก
ฟังผมนะครับ เดี๋ยวผม
ตีเลยเอาล่ะเรามันทอลองซากในตัวนี้หน่อยดิ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมันเป็นมีดเอ้ยตีด้วยไม่ตีด้วยเอ้ย2,000เลยวะไม่ตีด้วย
โฟ
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
ก็
ไอ้เสาโคตรดี
ถูกไหมว่า
ไม่ตัวเนี่ย
เอ้ย
โอ้โหนี่ตั้งแต่กัดหนมนะโอ้โหบักเลยวะ
ทำไมมันเขียนไม่ได้อะว่านี่ก่อนแล้วค่อยตัวนี้
โอ้โหทัวร์หมดเลยดูจากคุณนะนั่น